ค่ะถือว่า
ยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่เขาฮือฮากันก็คือสาเหตุการตายของสารวัตรแต่
ใช่มันลือสนั่นหวั่นไหวอะ
ในสังคมตำรวจเขาพูดกันเยอะเหลือเกินสารวัตรแต่ฉีดวัคซีนตาย
ใช่นี่แหละคือประเด็นที่มันร้อนฉ่าเลย
มันร้อนฉ่าจริงๆนะ
มันร้อนฉ่าแล้วมันก็สะเทือนแล้วเป็นประเด็นที่มันก็อยู่ในสังคมจับจ้องกันอยู่นะพูดตรง
เรื่องของเรื่องนะสารวัตรแต่เป็นสารวัตรรถไฟที่พระนครศรีอยุธยาแต่บ้านจะอยู่ที่ชะอำ
ๆใช่
นะครับ สารวัตรก็มาฉีดวัคซีนในกรุงเทพ
ค่ะ
โรงพยาบาลไหนผมไม่แน่ใจก็พอจะรู้แต่ช่างมันเถอะ
ค่ะ
มาฉีดวัคซีนในกรุงเทพ
ใช่ยี่สิบห้าพฤษภา
ยี่สิบห้า พฤษภา
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นก็กลับไปปฏิบัติหน้าที่
ค่ะ
ทันทีที่กลับไปก็อาการไม่สู้ดีเท่าไหร่
ค่ะ
กดด้วยความที่เป็นอดีตตำรวจพลร่มหญิงจากค่ายนเรศวรเธอก็แกร่งอยู่แล้วแหละ
อืม ถือว่ามีความแข็งแรงในร่างกายพอสมควรอ่ะ
แกร่งและเธอก็ทน
ใช่ค่ะ
คือจากค่ายนเรศวรมัน มันต้องอึดอยู่แล้วล่ะไม่อึดเนี่ยผ่านค่ายนเรศวรไม่ได้อันนี้พูดกันตรงนี้นะครับ
อืม ค่ะถือว่าต้องแข็งแรงต้องอึดมากๆร่างกายต้องพร้อมอ่ะ
เธอก็ทนเธอก็ทนเธอก็คิดว่ามันเป็นอาการ ผลข้างเคียงจากวัคซีนปกติธรรมดาซึ่งใครก็เป็นได้
ใช่ค่ะ
เธอก็ทนกันมาเรื่อยทนกันมาเรื่อยปลายเดือน พฤษภาเธอกับสามียังเดินทางไปขอนแก่น
ไปอยู่ สามสี่ วันแล้วก็กลับมาที่ชะอำเพชรบุรี
แล้วก็กลับบ้านพักที่ชะอำเพชรบุรี
ค่ะ อาการป่วยก็ยังเป็นอยู่นะตอนนั้นอาการป่วยก็ไม่ดีขึ้นนะ
เธอก็ เธอก็สุมเธอก็รุมเธอก็มีอาการมาโดยตลอดจนกระทั่งทนไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
ใช่สะสม
ไม่ไหวแล้วดังนั้นวันที่สิบสองเธอจึงไปที่
เข้าโรงพยาบาล
หัวหิน
ใช่คือวันนั้นคงหนักสุดๆแต่จริงๆเธอก็แบบสะสมมาต่ออาการมีมาต่อเนื่องจนสิบสองเนี่ยน่าจะสุดๆละไปโรงพยาบาลค่ะที่หัวหิน
ครับ ไปโรงพยาบาลหัวหิน
ใช่ค่ะ
ขณะนี้นะต้องบอกว่าตอนนี้นะมันเป็นมันเป็นมันเป็นเอ่อ มันเป็นคู่มือปฏิบัติงานของทุกโรงพยาบาลทันทีที่มีคนไข้ไปแอดมิดนะจับตรวจโควิดก่อน
ต้องตรวจคัดกรอง ทุกที่ทุกที่จริงๆณปัจจุบัน
ขณะนี้มันเป็นคู่มือการปฏิบัติงานของทุกโรงพยาบาล
แล้วก็จะกักตัวไว้ก่อนด้วยนะจะตรวจจนกว่าผลโควิดออก
คนไข้
จะทำการรักษา
มาแอดมิด จับตรวจโควิดเลย
ใช่ค่ะ
ขณะที่ตรวจตรวจโรคก็ตรวจโควิดด้วย
ถูกต้องค่ะ
แอดมิด สิบสองมิถุนาใช่ไหม
ใช่ค่ะสิบสองมิถุนาค่ะ
สิบสามมิถุนารู้ผลการตรวจโควิดปรากฏว่าเป็นลบ
ค่ะ ผลผลเป็นลบค่ะ
ไม่ได้เป็นไร
ค่ะผลเป็นลบค่ะ
ก็ป่วย
และวันต่อมา
เช้าวันที่สิบสี่เธอตาย
เธอเสียชีวิตวันที่สิบสี่วันที่สิบสองเข้าไปแอดมิดวันที่สิบสี่เสียชีวิต
โอ้โหในบัดดลสังคมตำรวจ
อืม
สังคมตำรวจเขาก็พูดกันอยู่เยอะว่าเธอตายเพราะอะไรกันแน่
ใช่ค่ะก็มีการพูดถึงเรื่องฉีดวัคซีนกันเนี่ยแหละเยอะแยะมากมายสนั่นหวั่นไหวพอสมควร
สิ่งที่มากไปกว่านั้นก็คือ มีการแชร์แชทไลน์
ค่ะ
คือระหว่างที่เธอเกิดอาการแพ้วัคซีนในห้วงเวลาระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาซึ่งฉีดวัคซีนเข็มแรกนะ
ที่ฉีด ค่ะ แล้วก็มีอาการ
ไล่เรื่อยมาจนกระทั่งถึงวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่ไม่ไหวจะเคลียร์ admit เข้าโรงพยาบาลที่หัวหิน
ค่ะ
ระหว่างนั้นนะครับ
ค่ะ
หลังหลังจากกลับจากขอนแก่นด้วย
ค่ะ
ก็มีการไลน์คุยกับเพื่อนร่วมงาน
ใช่ค่ะ เป็นแชทไลน์ที่พูดคุยสนทนากัน อืม
นะครับ
เพื่อนก็คงถามอาการด้วยแหละ เป็นยังไง เพราะเห็นแบบอาการมาตั้งแต่แรกๆแล้วไงก็สอบถามมาเป็นระยะระยะ
ใช่ใช่ใช่ ก็ก็ก็หลังจากที่เสียชีวิตก็ถามไถ่กันว่าตายเพราะอะไรฉีดวัคซีนหรือเปล่า
อืม
ทีนี้เพื่อนร่วมงานที่มีโอกาสได้แชทไลน์ได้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 คุยงานผ่านไลน์กับทางสารวัตรแต่
ใช่ค่ะ
ก็งัดเอาแชทไลน์
ที่คุยกัน
ที่คุยกันขึ้นมาบอกกล่าวกับพี่เพื่อนน้องในสังคมตำรวจอย่างเช่นอย่างเช่นความตอนหนึ่งสารวัตรแต่ก็บอกเพื่อนร่วมงานว่าสารวัตรไม่สบายมากลุกไม่ขึ้นเลย อืมอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าไปตรวจหรือยัง
เพื่อนร่วมงานก็ถามไปตรวจหรือยังครับ อืม
วันอังคารค่ะนัดหมอศิริราชค่ะ และข้อความดังต่อไปนี้ที่ทำให้ทั้งสังคมฮือฮากันหมายถึงสังคมตำรวจนะ
ค่ะ
เป็นอันนี้เป็นข้อความของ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 สารวัตรแต่เอง
ที่คุยกัน ที่เขาคุยกับเพื่อนร่วมงานแล้วกันอืม
เอ่อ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 โพสต์ว่า
เป็นเพราะวัคซีนแหละ อันนี้หมายถึงเขาคุยกันนะ อืม
แล้วก็อีกและมีอีกหนึ่งข้อความมาสารวัตรแต่ก็โพสต์ว่า
ไม่ฉีดโอกว่าเยอะหมายถึงไม่ฉีดน่าจะดีกว่านี้
ไม่ฉีดโอกว่าเยอะ
อืม
อืมแล้วก็ตอนท้ายๆบอกอาการเป็นไงบ้างครับอีกวันหนึ่งอีกวันหนึ่ง
ค่ะ
เพื่อนร่วมงานก็ถามว่าอาการเป็นไงบ้างถามแต่เช้าเลยนะตอนตอนแปดโมงครึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สารวัตรแต่ก็บอกว่าหนักขึ้น
เออ
และในสุดก็เสียชีวิต
วันที่สิบสี่นะ
ทันทีที่ข่าวนี้มันกระจายกันออกไปและทั้งสังคมตำรวจเขาก็พูดกันอยู่เยอะพูดกันอยู่สองเรื่องนี่แหละเรื่องรองผบตรใหม่ระดับรองผบตรไปแบกลงศพให้สารวัตรแต่ในงานศพที่วัดคีรีชะอำ
นั่นคือ ค่ะ นั่นคือได้ใจ
อีก อีกประเด็นหนึ่งที่เขาฮือฮากันก็คือฉีดวัคซีนแล้วตาย
เสียชีวิตเพราะฉีดวัคซีนเนี่ยแหละ
กระทั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อวาน
ค่ะ
ต้องสั่งการไปที่ตำรวจภูธรประจวบคีรีขันธ์
ออกข่าวมาเคลียร์มาชี้แจงหน่อยไม่งั้นมันสยบไม่ได้
ไปช่วยตรวจสอบข้อเท็จจริงที่โรงพยาบาลหัวหินสักนิดหนึ่งและเอา
ใช่ค่ะ
เอาข้อเท็จจริงจากโรงพยาบาลหัวหินมา มาชี้แจงสังคมตำรวจหน่อย
ใช่ไม่งั้นมันเกิดความสนั่นหวั่นไหวไง
ในที่สุดนะตำรวจหัวหินก็รายงานมาที่สตช.ว่าจากการสอบถามข้อเท็จจริงกับทางโรงพยาบาลหัวหินได้ความว่า
สามข้อ สรุปการเสียชีวิตได้ว่า หนึ่ง
หนึ่ง
การเสียชีวิตไม่ได้เกิดจากการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า สอง ผลการตรวจคัดกรองเชื้อโควิด สิบเก้า ของผู้เสียชีวิตเป็นลบ สาม สาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากปอดติดเชื้อเนื่องจากโรคประจำตัว ซึ่งทำให้มีภูมิต้านทานต่ำ ปอดติดเชื้อ
สรุปนะสรุปนะอดีตตำรวจพลร่มหญิงจากค่ายนเรศวรภูมิต้านทานต่ำเกิดปอดติดเชื้อ
ช่วงจังหวะไง อืม
ไม่ใช่ผลจากวัคซีน
ค่ะ อืม
อืม คือคือคือตรงนี้ผมว่าทางการต้องเคลียร์ให้ดีนะ
ใช่แล้วประเด็นนี้
ตรงนี้ทางการต้องเคลียร์ให้ดีนะ
จบไหม ชี้แจงเท่านี้
ต้องเคลียร์ให้ดีนะต้องเคลียร์ให้ดีต้องชี้แจงให้ดีนะเพราะเพราะเพราะ ทุกศพ ที่ตายหลังฉีดวัคซีน มักจะมีคำอธิบายว่าเพราะโรคประจำตัว
ไม่เกี่ยวกับการฉีด และมีโรคประจำตัว
เกือบจะทุกศพอธิบายอย่างนี้อธิบายบ่อยๆสังคมก็มีคำถาม
ค่ะ
ดังนั้นจึงฝากว่าต้องอธิบายกันดีๆนะ
แล้วอธิบายแบบนี้จบไหมอ่ะรอดูกัน
อธิบายกันดีๆนะ
ค่ะ
อธิบายกันดีๆนะเดี๋ยวจะแตกตื่นนะ
ใช่ เพราะในสังคมตำรวจเองกับเรื่องการฉีดวัคซีนเขาก็มีประเด็นอยู่เดิมอยู่แล้วใช่ไหมคะ คุณดนัยจำได้ใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้อง
อืม เขาก็มีความหวั่นไหวกันอยู่แล้วอะ เป็นประเด็นละเอียดอ่อนของสังคมตำรวจอยู่แล้วแหละ